แค่เราวางความเห็นคนอื่นเชื่อผู้เจ้าเต็มร้อยจบเลยชีวิตง่าย โยมจะทำอะไรก็สะดวกขึ้นบ้านใหม่เปิดออฟฟิศใหม่ออกรถใหม่ก็ไม่ต้องไปเจิม ไม่ต้องไปดูเวลาดูฤกษ์อะไร นะฤกษ์สะดวกตั้งเจตนารักษาศีลห้ากุศลกรรมบถสิบทำเลยนั่นฤกษ์ดีแล้ว อยากให้บ้านเราเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ผู้เจ้าบอกให้ไปนั่งสมาธิ เจริญฌานหนึ่งสองสามสี่ ใครเจริญฌานหนึ่งสองสามสี่นั่งสมาธิณที่ใดผู้เจ้าบอกสถานที่นั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ เจริญแน่นอน รุ่งเรืองแน่นอน อยากให้ร้านค้าเราค้าขายดีรุ่งเรือง เจริญสมาธิที่ร้านค้า นะเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์เดี๋ยวลูกค้ามาเอง สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม และกรรมที่จะส่งผลใน